สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 4 ประจำปี 2565 ผ่านระบบออนไลน์ ไปรับชมกันค่ะ
วันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 เวลา 13:30 น.นายบุญชอบ สุทธมนัสวงษ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 4 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุม ศ.นิคม จันทรวิฑูรย์ ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นกรรมการและเลขานุการ และมีกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และภาครัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ โดยที่ประชุมมีมติสรุปได้ ดังนี้ 1. กรณีกรรมการสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการประปาส่วนภูมิภาค ยื่นคำร้องกล่าวหาผู้ช่วยผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขา กระทำการฝ่าฝืนมาตรา 35 อนุ 3 และอนุ 4 และมาตรา 36 อนุ 2 แห่งพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2543 ที่ประชุมเห็นว่า ผู้กล่าวหายื่นคำร้องในฐานะส่วนบุคคล จึงไม่ใช่ผู้เสียหายตามมาตรา 35 อนุ 3 และอนุ 4 ประกอบกับผู้ถูกกล่าวหามิได้มีสถานะเป็นนายจ้าง จึงไม่ใช่กรณีตามมาตรา 36 อนุ 2 ไม่อยู่ในอำนาจการพิจารณาของคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ 2. กรณีสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธนานุเคราะห์ ยื่นคำร้องกล่าวหาสำนักงานธนานุเคราะห์ กระทำการฝ่าฝืนมาตรา 35 อนุ 3 แห่งพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2543 ที่ประชุมเห็นว่ายังไม่เข้าข่ายเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนตามมาตรา 35 อนุ 3 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว และมอบหมายให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ดำเนินการสร้างเสริมแรงงานสัมพันธ์ในสำนักงานธนานุเคราะห์ต่อไป 3. กรณีการเสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการจ่ายเงินสวัสดิการพิเศษให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้ของการยางแห่งประเทศไทย ที่ประชุมเห็นควรยืนยันความเห็นตามมติคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 และ 4. กรณีโครงการประกวดรัฐวิสาหกิจดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ ที่ประชุมเห็นชอบหลักเกณฑ์ เงื่อนไข วิธีการของโครงการดังกล่าว และมอบหมายให้ฝ่ายเลขานุการ ตั้งคณะกรรมการพิจารณารางวัล และนำเสนอคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ในการประชุมคราวถัดไป
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์แรงงานสัมพันธ์ Facebook เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ และช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ